ที่อำเภอเมืองอุดรไปดูศึกชิงนางหน่อย
ศึกจริงนะ
ศึกชิงนางอ่ะแย่งผู้หญิงกัน
อ๋อ
ผู้ชายเร่ร่อน2คนแย่งผู้หญิงเร่ร่อน1คนผู้หญิงเร่ร่อน1คนนี้เคยมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เคยไปลักขโมยของของลูกค้าในโรงแรมส่วนคนนึงเนี่ยก็มีหมายจับอีกคนนึงเนี่ยก็มีประวัติทำร้ายร่างกาย3คนนี้พอโคจรมาเจอกันปั๊บกลายเป็นศึกชิงนางขึ้นมาขนาดตำรวจมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมคะเขายังไม่ลดลาวาสอแถมฝั่งหนึ่งเนี่ยมีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ วันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมมันผู้ชาย2คนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะลักษณะก็คือทะเลาะกันคนหนึ่ง ขวางฝ่ายหญิงเอาไว้อีกคนนึงเนี่ยลักษณะเขาบอกว่าเป็นใบ้ด้วยนะเป็นชายไร้บ้านที่เป็นใบ้ด้วยนะคะมาตามผู้หญิงขึ้น คนที่เป็นผู้หญิงชื่อเขมจีราอายุ36ปีส่วนคนที่มาตามคืนเนี่ยชื่อนายสมชายหรือนายใบ้อายุ52ปีนะคะสะพายกระเป๋าเป้เดินตามแล้วก็ด่าทอดังสนั่นไปทั่วบริเวณเลยส่วนคนที่มีอาวุธชื่อนายสยามอายุ57ปี ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตำรวจมาถึงปุ๊บสั่งให้2คนหมอบลงกับพื้นนะก็ควบคุมตัวไปสอบสวนกันต่อที่โรงพัก นายสมชายเนี่ยเป็นใบ้นะคะแต่ว่ามีบาดแผลที่หน้าผากเนี่ยบวมปูดเลยหลังใบหูซ้ายก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยทางกู้ภัยทำแผลก่อนส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผู้ชายไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่อย่างใดนะก็นำตัวไปโรงพักนะคะ พูดคุยกันเกิดอะไรขึ้นนี่อาวุธปลายแหลมของเขานะคะที่ใช้ในการทำร้ายกัน ทางคนที่อยู่แถวนั้นเป็นรปภ.ค่ะบอกว่าคือตอนนั้นน่ะปฏิบัติหน้าที่รปภ.อยู่เห็นและผู้ชาย2คนกำลังทะเลาะวิวาทกันอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ทั้ง3คนทราบว่าเป็นคนเร่ร่อนมีอาชีพเก็บของเก่าขายสร้างเพิงพักอยู่นานแล้วก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันบ่อยนะคะโดยเฉพาะในสยามคนที่มีอาวุธเนี่ยมักจะหาเรื่องคนอื่นไปทั่วงั้นฟังฝั่งในสยามก่อนเขาบอกว่าก็กำลังจะชวนกันออกไปเก็บเศษเหล็กทีนี้ในใบ้เนี่ยเดินมาตาม เขมจิราผู้หญิงเนี่ยให้กลับไปอยู่ด้วย โดยในสยามอ้างว่าในใบ้ถืออาวุธมาก่อนเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องปกป้องผู้หญิงปรากฏในใบ้เนี่ยโยนของใส่เลยโมโหเข้าไปชกต่อยบาดเจ็บส่วนในเอ็มไม่ใช่ในเอ็มนางสาวเอ็มหรือนางสาวเขมจิรานะคะ รู้แหละว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับในใบ้แต่ผู้หญิงเขาบอกเขาไม่อยากอยู่กับฝั่งนู้นเขาอยากอยู่กับผมเพราะว่าเคยถูกทำร้ายอ่ะฟังฝั่งผู้หญิงต่อผู้หญิงบอกว่าก็เธอก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีงานทำก็ยอมรับแหละว่าเคยมีอะไรกันกับผู้ชายทั้งสองคนนี้ ที่ไปอยู่กับสยามเนี่ยเอาจริงๆเพราะถูกบังคับนะถ้ามาอยู่ด้วยสยามจะทุบตีก็เลยจำใจต้องอยู่เอาแล้วในใบ้อะเห็นสยามบอกว่าในใบ้เนี่ยก็ทำร้ายเหมือนกันทางฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่า ในใบ้เนี่ยนะเอาจริงๆเนี่ยเธอยินดีจะอยู่กับในใบ้มากกว่าเพราะใบ้เป็นคนดีกว่าสยามแต่ว่าก็ถูกสยามข่มขู่ไงก็เลยจำเป็นจะต้องไปอยู่กับสยามนะคะสองคนเนี่ยที่มาเจอกันแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้ก็คงจะเป็นเพราะหึงหวงฉันนั่นแหละก็คือก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันก็เพราะหึงหวงนี่แหละกับผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองอะนะฟังเสียงฝ่ายหญิงนะคะ
สองคนเลย
หนูเอาตัวรอด หนูไม่อยากมีปัญหา เพราะว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บมันจะตี เพราะว่ามันเคยตีหนูแล้ว ตีจนตีสองครั้งเลยนะคะ
แล้ว แล้วเรามาอยู่กับคนชื่อหยามนี่นานหรือยัง
มันจับตัวหนูไปหนูจะกลับบ้านหนูบอกไอ้ใบอยู่ใบเดี๋ยวกูพากลับบ้านกับหาพ่อกู แล้วก็ มันมาจับตัวหนูไปเหรอ นอนกับมันได้หนึ่งคืนสองคืนสามคืนมั้งคะ หนูเอาตัวรอด
เอาละค่ะแต่ละคนนะคุณผู้ชมคะในสยามเนี่ยโดนแจ้งข้อหา
มันเคยตี
ประพฤติตนวุ่นวายเป็นภัยต่อสังคมทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย
ตีสองครั้ง
ส่วนในใบ้นี่มีหมายจับในข้อหาลักทรัพย์นะคะส่วนผู้หญิงเขมจิรามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมว่าเข้าไปลักขโมยกระเป๋าถือของลูกค้าโรงแรมแต่ว่ากรณีนี้ผู้เสียหายเขาไม่ติดใจเอาความนะคะตำรวจก็เลยได้แค่ทำประวัติไว้แล้วก็ปล่อยไปนะคะแล้วพอดูจากประวัติย้อนหลัง ปรากฏว่าเอาจริงๆเนี่ยเขมจิราฝ่ายหญิงเนี่ยก็เคยก่อเหตุเผาเพิงพักของนายสยามมาแล้วครั้งหนึ่งจนเกือบลุกลามไปที่เพิงข้างๆเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองพอถามถึงเรื่องนี้ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเอาก็ยอมรับว่าลงมือเผาจริงอ่ะก็ถูกดำเนินคดีในส่วนของการเผาเพิงพักนะคะไอ้ที่ไปขโมยของในโรงแรมเนี่ยไม่โดนนะไปโดนเรื่องเผานะคะ
ครับ